สวัสดีครับ วันนี้ครูแบงค์จะมาสอนการตั้งค่าฉากในโปรแกรม OBS นะครับ ก่อนใช้งานโปรแกรม OBS นะครับ เราจะต้องสร้างฉากก่อนนะครับ การสร้างฉากก็คือ เช่น การเพิ่มแหล่งสัญญาณ เช่น การเพิ่มกล้องเพื่อที่จะเห็นหน้าเราเข้าไปนะครับ การเพิ่มโลโก้ แล้วก็การเพิ่ม PowerPoint เข้ามาในฉากนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเพิ่มวิดีโอของเราก่อนนะครับ การเพิ่มวิดีโอของเราก็ไปที่ ไปที่กล่องแหล่งสัญญาณนะครับ แล้วเราก็เลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกก็คือเพิ่มนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็เลือกที่ Video Capture Device นะครับ Video Capture Device เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นตัวนี้ผมจะใช้เป็นกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ ผมก็เปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นการจำที่ง่ายสำหรับเรานะครับ กล้องโน้ตบุ๊ก จากนั้นกดตกลงครับ ต่อไปนะครับ กรอบ property ของกล้องโน้ตบุ๊กก็จะขึ้นมานะครับ วันนี้ผมเตรียมผ้าสีเขียว ฉากสีเขียวเพื่อใช้ในการลบ background พื้นหลังของเราออกนะครับ ให้เหลือแต่ตัวเรานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคการทำฉากเขียวด้วยนะครับ วันนี้ครับ จากนั้นกดตกลงไปเลยครับ ต่อไปเทคนิคการลบฉากเขียวนะครับ แนะนำให้ใช้ผ้าหรือว่าจะเป็นกระดาษอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ มาเป็นฉากหลังของเราแล้วก็เคล็ดลับที่ว่าจะลบฉากเขียวให้เนียนก็คือว่าอย่าให้มีเงาด้านหลังเยอะนะครับ ถ้ามีเงาด้านหลังเยอะ มันจะเห็นเป็นเงาดำๆข้างหลังตัวเรานะครับด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำถ้าเราอัดในห้องนะครับ ให้เราใช้เปิดไฟใส่ใส่มาที่หน้าเราทั้งสองฝั่งเลยยิ่งดีนะครับ ถ้ามีไฟสองดวงส่องมาที่หน้าเรานะครับ พร้อมกันจะทำให้เงาด้านหลังเราหายไปนะครับ ครับ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเทคนิคการทำฉากเขียวที่ผมทำประจำนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะ crop ตัว crop หน้าตัวเองก่อนให้เหลือแต่ช่วงหน้านะครับ crop วิดีโอนะครับ โดยใช้ฟิลเตอร์ crop นะครับ crop and patch นะครับ การใส่ฟิลเตอร์ในกล้องของโน้ตบุ๊กนะครับ เราคลิกที่แหล่งสัญญาณกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ จะเป็นการคลิกขวาแล้วเลือกที่ฟิลเตอร์หรือว่าคลิกซ้ายที่กล่องโน้ตบุ๊กแล้วเลือกที่ฟิลเตอร์ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูที่กล่องของ Effect Filter นะครับ ก่อนอื่นผมจะ crop crop ก็คือตัดให้มันอยู่แต่ช่วงตัวผมก่อนนะครับ ครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเลือกที่ crop and patch นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ Left ตัวนี้จะคือคือด้านขวามือของเรานะครับ ส่วน top นี่คือด้านบนบนหัวของเรานะครับ แล้วก็ right คือด้านซ้ายมือของเรานะครับ แล้วก็ bottom ก็คือด้านล่างของเรานะครับ left ตัวนี้ผมจะใส่สัก สองร้อยแปดสิบ นะครับ สัก สองร้อยห้าสิบ นะครับ เราต้องกะเอาขนาดแล้วแต่ว่าความไวของกล้องเรานะครับ เอ่อ right ก็คือทางซ้ายมือของเรานะครับ ซ้ายมือของเราผมจะตั้งสัก สองร้อยแปดสิบ นะครับ เพื่อให้มันลบนะครับ ต่อไป top ด้านบนผมจะใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โอเคครับ อาจจะเป็นสัก หนึ่งร้อยหกสิบ ผมอยากให้มันเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็น bottom ผมจะเอามันขึ้นมานิดหนึ่งสัก ห้าสิบ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ความแคบลงแล้วครับ ผมอยากบีบให้มันลงกว่านี้อีก ผมอยากบีบด้านซ้ายมือผมให้เข้ามาอีก ผมใส่สัก สองร้อยเก้าสิบ นะครับ จากนั้นก็จะได้ตามภาพแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะลบพื้นหลังสีเขียวออกนะครับ เราก็ใช้ Effect Filter เหมือนกันนะครับ Effect Filter ของเราก็คือไปที่กดบวกนะครับ แล้วเลือก Chroma Key นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ เรียบร้อยครับ พื้นหลังหายไปแล้วครับ ตอนนี้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กดปิดครับ ง่ายไหมครับ การลบพื้นหลังนะครับ ครับ ต่อไปเราก็เลือกเลื่อนวิดีโอไปวางในจุดที่เราต้องการนะครับ ย่อขยายได้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะ add โลโก้นะครับ เราก็มาที่แหล่งสัญญาณแล้วก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วเลือกที่รูปภาพนะครับ จากนั้นผมก็ตั้งชื่อรูปภาพว่าโลโก้นะครับ โลโก้ กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกที่เราเก็บรูปภาพโลโก้ไว้นะครับ นี้ผมก็เตรียมโลโก้ผมไว้แล้วนะครับ กด Open จากนั้นก็ตกลงครับ รูปขึ้นมาใหญ่ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถย่อได้นะครับ โดย โดยใช้เมาส์คลิกค้างตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ถ้ามันจะสุดออกขอบนอกจอเราก็คลิกซ้ายค้างที่รูปแล้วก็ลากขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อต่อนะครับ จนได้ขนาดที่เราพอใจนะครับ แล้วก็เลือกวางตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการนำเข้าโปรแกรม PowerPoint นะครับ เข้ามาในแหล่งสัญญาณนะครับ วันนี้จะสอนเทคนิคว่าถ้าเราใช้หน้าจอโน้ตบุ๊กเพียงหน้าจอเดียว เราจะทำอย่างไรถึงจะเห็นโปรแกรมโปรแกรม PowerPoint แล้วก็โปรแกรม OBS ได้ในตัวนะครับ ซึ่งปกติแล้วโปรแกรม PowerPoint เมื่อกดนำเสนอมันจะเต็มจอของเรานะครับ เราจะมองตัว OBS ของเราไม่เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราผมจะสอนเทคนิคนะครับ PowerPoint นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์นำเสนอเปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ผมสร้างเลยนะครับ หลังจากสมมุติว่าผมสร้างมันเสร็จแล้วนะครับ สร้างไฟล์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าโดยปกติแล้วนะครับ อันนี้ผมดูก่อน โอเค การตั้งค่าโดยปกติแล้วนะครับ การนำเสนอนะครับ เวลาเรากดนำเสนอ มันจะเต็มหน้าจอเราเลยนะครับเราไม่สามารถมองเห็นโปรแกรม OBS แล้วก็กดเริ่ม Record หรือบันทึกจากโปรแกรม OBS ได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอของของตัว PowerPoint มันบังหน้าจอเราหมดนะครับ มาดูเทคนิคง่ายๆนะครับ ของการที่จะย่อจอที่มันเต็มจอของตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ ให้มันให้มันเล็กแล้วก็เราสามารถมองเห็นได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราสร้างหรือนำชิ้นงานของเราเปิดชิ้นงานใน PowerPoint ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่การนำเสนอครับ Ribbon มาที่เมนู Ribbon การนำเสนอตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่เมนูการตั้งค่าการนำเสนอนะครับ ตั้งค่าการนำเสนอนะครับ มาที่การนำเสนอสไลด์ แล้วก็ตั้งค่าการนำเสนอนะครับ จากนั้นมาดูที่ชนิดการนำเสนอนะครับ ให้เราเลือก ให้เราเลือกนะครับแสดงแบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างนะครับ เราก็เลือกนะครับ จากนั้นเราก็กดตกลงครับ ต่อไปนี้เวลาการนำเสนอตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ เมื่อเรากดนำเสนอ มันจะอยู่ในหน้าต่างของเราแล้วครับ มันจะไม่เต็มจอให้เราแล้ว เราสามารถกดย่อมันก็ได้ครับ พอจากนั้นจากการย่อแล้ว เราก็จะมองเห็นโปรแกรม OBS ของเราด้านหลังนะครับ โปรแกรม OBS เราก็สามารถย่อให้มันเล็กลงได้นะครับ จากนั้นจะเป็นการนำเข้าตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ วิธีการนะครับ ก็คือ กดตรงแหล่งสัญญาณนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกที่ Windows Capture ครับ ตัว Windows Capture จากนั้นผมก็จะตั้งเป็น PowerPoint ครับ ผมตั้งเป็นตัวย่อเป็น พี พี ที นะครับ PowerPoint นะครับ ผมก็ตกลงครับ จากนั้นสังเกตได้ว่าตัว property ของ PowerPoint มันจะเด้งมาที่ตัวการนำเสนอล่าสุดของเราเลยนะครับ ตัวนี้กรณีที่มันไม่ขึ้นนะครับ กรณีที่มันเป็นอย่างอื่นให้เราคลิกนะครับ ตรงหน้าต่างแล้วเราก็หาตรง power นะครับ power พี เอ็น ที นะครับ การแล้วก็ชื่อการนำเสนอตัวไฟล์ที่เราเปิดอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นกดตกลงครับ ตอนนี้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็มาโผล่ที่หน้าจอเราแล้วนะครับ ต่อไปเราสามารถ ดึงขยายนะครับ ให้มันพอดีหน้าจอได้นะครับ ตัวขอบด้านล่างของเราเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้ว เราก็ลากให้มันขยายใหญ่ให้มันพอดีครับ แล้วก็ลาก ลากวางให้มันพอดีกับหน้าจอนะครับ ดึงด้านข้างก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้น่าจะ น่าจะพอดีหน้าจอนะครับ ลากสังเกตว่าตัวนี้ยังมีขอบสีดำเล็กน้อยให้เลื่อนไปด้านบนนะครับ โอเค ให้เห็นแต่เป็นเส้น เส้นลายๆนะครับ ถ้ามันเห็นกรอบสีดำนี้แสดงว่าเรายังไม่เต็มหน้าจอนะครับ ให้เลื่อนให้เต็มหน้าจอทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อไปตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ มันจะบังโลโก้บังหน้าเรานะครับ วิธีการนะครับ เราก็เลือกที่ PowerPoint นะครับ เลือกที่ PowerPoint นะครับ แล้วเราก็เลือกคำสั่งลัดตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ จะเป็นการเลื่อนลงนะครับ ให้มันไปอยู่ด้านล่างครับ ถ้าตัว PowerPoint อยู่ด้านล่าง ตัวโลโก้และตัวกล้องของเราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็กดไปครับ จนมันอยู่ด้านล่างสุดครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ต่อไปเราก็สามารถกดเริ่มบันทึกได้เลยนะครับ เริ่มบันทึกหน้าจอได้เลยนะครับ โดยที่เรากดบันทึกเสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่โปรแกรม PowerPoint เราก็เปลี่ยนสไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เปลี่ยนสไลด์เราเปลี่ยนจากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือหมุน หมุนปุ่มหมุนที่บนเมาส์ของเรานะครับ หมุนเปลี่ยนหรือคลิกเปลี่ยนก็ได้นะครับ เราใช้ฟังก์ชันได้ครบหมดนะครับ ครับ ง่ายไหมครับตอนนี้ เราก็จะนำเสนอแบบ PowerPoint โดยการที่เราก็ยังมองเห็นตัวโปรแกรม OBS ไปในตัวสามารถกดเริ่มบันทึกแล้วก็กดหยุดบันทึกได้เลยนะครับ โดยที่หน้าต่างก็ยังคงจับอยู่ที่ PowerPoint นะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเซตค่าของ PowerPoint นะครับ ว่า ว่าเซตค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมลบ PowerPoint ออกก่อนนะครับ เรามาเซตกันใหม่นะครับสำหรับ PowerPoint นะครับ ทบทวนนะครับ ผมออกจากการนำเสนอก่อนนะครับ ก็เปิดเต็มจอไว้ก่อน เดี๋ยวผมกาปิดให้มันเต็มจอก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราเปิดงานขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดงานขึ้นมาแล้วให้เราไปดูที่ตัว Ribbon เมนูของการนำเสนอสไลด์นะครับ จากนั้นเรามองหาตัวไอคอนเมนูคำว่าตั้งค่าการนำเสนอสไลด์นะครับ จากนั้นเลือก เลือกตรงตรงกรอบสี่เหลี่ยมของชนิดการนำเสนอนะครับ เลือกเป็นแบบแสดงแบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างนะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ ตอนนี้ ก็ เราก็สามารถกดนำเสนอแบบหน้าต่างได้แล้วนะครับ และเราก็สามารถย่อให้มันเล็กลงครับ สามารถ ยืดหดขยายได้ตาม ตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ โปรแกรม OBS นะครับ แล้วก็เราก็จะนำเข้าตัวโปรแกรม PowerPoint เข้าไปนะครับ ในโปรแกรม OBS โดยการกดบวกนะครับ ตรงแหล่งสัญญาณนะครับ จากนั้นเลือกที่ Windows Capture นะครับ เราก็ตั้งนี้ผมก็จะตั้งเป็น พี พี ที นะครับ PowerPoint นะครับ ตกลงจากนั้นตัวโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นหน้าต่างที่เราเปิดอยู่ล่าสุดให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น PowerPoint นะครับ จากนั้นกด ตกลงครับ ต่อไปนะครับเราก็ ย่อขยายนะครับ ดึงขยายให้ ให้เต็มหน้าจอพอดีนะครับ ด้านบนนี้ยังเหลือขอบสีดำให้เราลากขึ้นนะครับ ให้เห็นเป็นขอบเส้นลายๆเหมือนทางม้าลายนะครับ มันมันจะพอดีจอพอดีนะครับ ต่อไป ตัวโปรแกรม PowerPoint มันบังหน้าจอของกล้องเราแล้วก็ของโลโก้เรานะครับ วิธีการขยับนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ ตรงช่องสัญญาณนะครับ แล้วเรามาเลือกที่ปุ่มด้านล่างครับ เป็นปุ่มเลื่อนลงเนี่ยครับ ลูกศรลูกศร <laughs> ชี้ลงล่างนะครับ ให้เรา คลิกคลิกคลิกจนตัว PowerPoint มาอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตอนนี้ตัวเราก็มาอยู่ด้านบน PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตขอบนะครับ ห้ามมีขอบสีดำด้านข้างนะครับ คือมันจะพอดีขอบพอดีนะครับ ตอนนี้พอดีขอบของหน้าจอพอดี เราก็กดเริ่มบันทึกแล้วเราก็มาใช้ PowerPoint ได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็เลื่อนตาม ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราต้องการที่จะตั้งค่าโปรแกรม PowerPoint นะครับ ให้ ให้คลิกไป ให้กลับไปเป็นเวลาเรานำเสนอให้มันเต็มจอคืนนะครับ เราก็ไปที่ตัวเลือกเดิมครับ การนำเสนอสไลด์ แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอการนำเสนอครับ แล้วก็จากนั้นเราก็เลือกที่ชนิดการนำเสนอนะครับ โดยเลือกที่โดยผู้บรรยายวงเล็บเต็มหน้าจอนะครับ แล้วกดตกลงครับ ตอนนี้เรากด PowerPoint การนำเสนอ PowerPoint ก็จะเต็มจอของเราคืนครับ กรณีที่เราไปใช้นำเสนอกับโปรเจคเตอร์ที่อื่นนะครับ โดยที่เราไม่ได้บันทึกหน้าจอการนำเสนอเพื่ออัพคลิปขึ้น ออนไลน์บน YouTube นะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็เทคนิคการ ใช้ OBS นะครับ ในการบันทึกคลิปสอนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากที่จะติดตามคลิป อื่นๆ หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องครูแบงค์ไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับที่ชม คลิปของผมวันนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ